ถ้าเกิดเป็นใครก็ตามแต่ที่ต้องการการเริ่มจากศูนย์ หรือการก่อร่างสร้างตัวการที่กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ อันเนี้ยถูกต้องที่สุด ถ้าเกิดมองให้ลึกลงไป เราจะสังเกตถึงโฉนดที่ดิน หรือการขอพรเกี่ยวกับทรัพย์สิน และมีการนำเอกสารต่างๆ ไปใส่ไว้ในปากของจระเข้องค์นั้น คนส่วนใหญ่ที่สำเร็จส่วนใหญ่แล้วในอดีตชาติจะเป็นจระเข้ทั้งหมดเลยที่กลับชาติมาเกิด ผมเจอกุญแจบางอย่างที่สามารถตอบและบอกกับทุกคนที่มีจิตศรัทธา หากคุณกำลังมีปัญหาติดค้างในเรื่องของการเงิน ผมคิดว่าที่ตรงนี้มันคือที่ที่โคตรใช่เลยอะ
สวัสดีค่ะ อีฟวันทองค่ะ
อาจารย์โก้สุปกรณ์ครับ
วันนี้นะคะ รายการเที่ยวได้สายมูพามามูกับหนึ่งตำนานของประเทศไทยที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ กับวัดศาลเจ้าค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยกัน2ที่ค่ะอาจารย์โก้ก็คือศาลเจ้าพ่อบุญเถากง
ครับ
แล้วก็ศาลเซียนแปะลงสีค่ะ ถ้ามาวัดแห่งนี้ต้องเริ่มยังไงคะ
จริงๆแล้วสองสถานที่ที่ตัวน้องอีฟกล่าวให้ผมฟังนะครับค่อนข้างมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่วันนี้ครับอาจารย์โก้จะแนะทริค
อืม ค่ะ
ที่พิเศษมากขึ้นซึ่งคิดว่าหลายคนคงจะไม่รู้ก่อนที่ผู้ชมทุกท่านจะมาขอพรยังสองสถานที่แห่งนี้
อืม ค่ะ อืม
คุณจะต้องพร้อมใจการกราบนมัสการองค์พระประธานก่อนซึ่งก็คือองค์เจ้าสัวปากแดงซึ่งอยู่ในพระอุโบสถหลักข้างหลังของอาจารย์โก้ครับ
อาจารย์โก้คะทำไมมาวัดศาลเจ้าแห่งนี้ต้องมาเริ่มจากการนมัสการเจ้าสัวปากแดงก่อนคะ
ครับ อาจารย์โก้คิดว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาในฐานะผู้มาเยือนและมีความปรารถนาเป็นที่ตั้งเพราะว่าเราเนี่ยมีจิตศรัทธาอยู่แล้วและต้องการที่จะมาขอพรเพราะฉะนั้นเราเปรียบเสมือนกับผู้น้อย
ค่ะ อืม
การที่เรามาในที่แห่งนี้เราต้องเหมือนมาเข้าเฝ้าผู้ใหญ่ก่อน
อืม
เพื่อเป็นนัยยะของการขออนุญาตซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าของอาจารย์โก้นี้ก็คือเจ้าสัวปากแดงท่านเปรียบเสมือนเจ้าวัดเจ้าวา
อ๋อ
ผู้คุมยังผืนปัตตภีตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนทางที่เราจะขอพรแล้วง่ายต่อความสำเร็จ
อืม
เราควรที่จะ มากราบนมัสการท่านก่อนเพื่อความถูกต้องตามขั้นแล้วก็ตามหลักที่ควรจะเป็น
ค่ะ อืม
ง่ายๆคือเปรียบเสมือนกับการที่เรามารับพลังงานดีๆก่อน เอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะไปขอพรตามที่เราปรารถนาในช่วงท้าย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่ศาลเจ้าพ่อปุงเถากงกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะอาจารย์โก้ศาลเจ้าพ่อปุงเถากงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่โก
ดีค้รับดีครับ
ค่ะ แล้วเราก็อยู่กับพี่โก้นะคะ เป็นคณะกรรมการบริหารดูแลศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะพี่โก้ช่วยแนะนำวิธีการไหว้จุดไหนที่ควรจะต้องไหว้ แล้วก็ถ้าขอศาลเจ้าแห่งนี้ต้องขอพรเรื่องอะไร เดี๋ยวให้พี่โก้แนะนำแล้วกันนะคะ
ได้ลำดับแรกที่เรามาเนี่ยเราก็เข้ามาปุ๊บจอดรถหนึ่งเราก็มางี้คนที่เขามาไหว้เนี่ยนะครับเขาจะมาถอดรองเท้าตรงนี้เหมือนไปทุกที่นะครับไม่จำเป็นที่นี่เพราะว่าการถอดรองเท้ามานี่ก็เหมือนให้ความเคารพสถานที่เพราะที่เราอยู่นี่มีอายุถึงหลายร้อยปีแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวพอเข้ามาปุ๊บนี่เราก็แวะมานี่ของไหว้ได้ก็จะมีราคาชัดเจนนะครับไม่มีบวกเพิ่มแต่เป็นชุดแบบนี้เลยเป็นชุดเซ็ตแบบนี้เลย
อืม
ค่ะ
49 บาท99 บาท
ครับ
แล้วเราไหว้เสร็จขอพรเสร็จเราลากลับไปทานเป็นมงคล
ยังไงเดี๋ยวอีฟกับอาจารย์โก้แล้วก็พี่โก้นะคะเดี๋ยวเราไปบูชาชุดไหว้แล้วเดี๋ยวทำตามขั้นตอนไหว้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ
ใช่
เอาละค่ะอีฟก็บูชาชุดไหว้ขึ้นมาแล้วนะคะพี่โก้อีฟถามนิดนึงตัวเลขนี้มีไว้ทำอะไรอะคะ
ตัวเลขนี้ยังไม่ได้ใบหวยนะครับแต่ซื้อได้ในรายการนี้รายการที่มานี่ให้โชคทุกที่เลยคือทุกถาดจะมีหมายเลขหมดจะไม่ซ้ำกันนะครับพอหลังจากเราทำอะไรทั้งหมดเสร็จแล้วเราต้องลากลับไปโดยมาลาถาดหมายเลขของเราวันนี้เพื่อเอาผลไม้นี้กลับไปทานเพื่อเป็นมงคลกับครอบครัวเราบางคนในก่อนหวยออกนี่มา3วันเลยเพื่อมาดูว่าจะได้เลขอะไรนี่พูดแล้วขนลุกเลย stand up เลยเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ใครที่ดูรายการนี้จะออกอากาศเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดออกอากาศก่อนที่หวยออกนี่525นะครับท่านอาจจะโชคดีได้ถ้าดูรายการนี้นะ
เอาละค่ะพี่โก้เดี๋ยวพาไปไหว้เลยได้เลย
ได้ไปด้านนี้เลยด้านนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
การสักการะศาลเจ้าพ่อปุงเถ่ากง จะต้องจัดเตรียมผลไม้5อย่างจำนวน1ถาด เพื่อตั้งไหว้เจ้าพ่อปุงเถ่ากงและจุดธูปจำนวน38ดอกเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลทั้งหมด6จุด จุดที่1สักการะทีกงเทวดาฟ้าดินซึ่งที่นี่จะใช้ธูป9ดอกเป็นการไหว้เพื่อขอขมาและขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรือง จุดที่2ศาลพระภูมิริมแม่น้ำใช้ธูป9ดอกเป็นการไหว้เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพผู้ดูแลพื้นที่และบ้านเรือนขอให้ปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน จุดที่ 3 องค์เจ้าพ่อปุงเถ่ากง
ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราสามารถยิงจิตอธิษฐานและขอพร ในความตั้งใจของเราได้เลย
ค่ะ และจุดที่ 4 อากงเซียนแปะ
ตามความเชื่อครับเขาจะมีคาถาประจำของเซียนแปะลงสีจะเอ่ยคำว่าเทียนกัวซื่องกโง่ลี่จะสวดกี่ครั้งก็ได้
สวด ช่วยเสริมเรื่องอะไรคะอาจารย์โก้
เป็นการสวดบูชาสักการะด้วยนามเซียนแปะลงสี
จุดที่ 5 และ 6 มึงสิงใช้ธูปกระถางละ1ดอกตามความเชื่อจะช่วยปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนและผู้อยู่อาศัยจากสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจและอันตรายต่างๆ เอาละค่ะพี่โก้อีฟกับอาจารย์โก้ก็ได้ดำเนินการไหว้ตามจุดต่างๆและหลังจากนี้ต้องยังไงต่อคะ
ครับหลังจากเราจุดที่5ที่6เรียบร้อยแล้วขออนุญาตทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็เรียนเชิญขึ้นด้านบนเลย
ด้านในตรงนี้เนี่ย
นี่เจ้าพ่ออยู่บนนี้จริงๆเจ้าพ่อนี่หลายร้อยปีแล้วเดี๋ยวเข้าไปเราก็ชิดซ้ายแล้วหมุนเข้าไปอย่างนี้เรียนเชิญเลยเดินนำหน้าเลยไปก่อนจะขึ้นไปแล้วเกาะนี้ได้มีโชคมีลาภโอ้
อ๋อมันเป็น
ครับ
โห
ทริคยังไงคะอย่างนี้
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ ไปเข้าไป
เหตุที่ต้องวนซ้ายยังไงคะพี่โก้
เพราะว่าคนเยอะมาก
<laughs>
ซ้ายนี่ถือว่ารับทรัพย์รับโชค
ครับ
ค่ะ
ซ้ายนี่ถือว่าใหญ่สุดคนจีนถือว่าซ้ายนี่ใหญ่
อืม
เอามาอย่างนี้เดินเข้าไป
บริเวณในศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะพี่โก้อีฟเห็นจระเข้เยอะมากๆมีความสำคัญอะไรกับศาลเจ้าแห่งนี้ไหมคะ
ครับสมัยก่อนที่นี่เป็นอาคารไม้ซึ่งมีอายุหลายร้อยปีแล้วแถบนี้ไม่มีบ้านชาวบ้านอยู่จะอยู่อาศัยอยู่ริมน้ำตรงนี้จะเป็นลานใครผ่านไปมานี่จะเห็นจระเข้ตัวใหญ่มากนอนเรียงอย่างนี้เต็มไปหมดเลยสมัยก่อนนะครับและตรงนี้เมื่อประมาณนัก 20-30 ปีก่อนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ประดาน้ำลงไป
อืม
ทั้งหน้าศาลเจ้าเราเนี่ยยังพบว่ามีโพรงอยู่แล้วก็ยังเห็นจระเข้อยู่ด้วยแต่ประมาณนัก 20-30 ปีแล้วนะครับอันนี้ที่คนเห็นเลยไงเมื่อ 20 ปีก่อนเป็นอย่างนั้นแต่
อืม
เพราะนั้นจระเข้บางตัวนี่มีอายุถึง 200-300 ปี
อืม
เนี่ยกะโหลกนี่สมัยก่อนที่นี่ที่ปักธูปเนี่ยที่เราเห็นที่ปักธูปแล้วอยู่ข้างบนเนี่ยใช้เป็นศีรษะจระเข้เดี๋ยวจะอยู่ซ้ายมือเป็นหินแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เป็นฟอสซิลแล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้คนเยอะมากก็เลยเปลี่ยนเป็น อย่างเป็นหินเป็นกระถางธูปหินที่มีเพราะเราเก็บไม่ไหวปักเยอะมาก
กระถางธูป ครับ
อืม
ตอนหลังเราก็ย้ายให้ลงไปปักข้างล่าง
อืม
เพราะว่าวันนี้มันเริ่มแบบคับแคบเพราะคนจะมาเยอะ
แล้วจระเข้ด้านในอะครับ
อืม
มันมีความสัมพันธ์อะไรกับศาลแห่งนี้บ้างครับ
ผมรู้สึกว่าจระเข้ก็คือสาวกคือบริวารของเจ้าพ่อปุนเถ่ากงพอรูปลักษณ์ที่เราเข้าไปสักการะองค์เจ้าพ่อด้านในจะเป็นเทพผู้หนึ่งและยืนเหยียบอยู่บนหลังพญาจระเข้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าทำไมที่ตรงนี้เด่นในเรื่องการปกครองถ้าเกิดมองให้ลึกลงไปเราจะสังเกตถึงโฉนดที่ดินหรือการขอพรเกี่ยวกับทรัพย์สินและมีการนำเอกสารต่างๆไปใส่ไว้ในปากของจระเข้องค์นั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่สำเร็จเท่าที่อาจารย์โก้จับพลังงานหมู่ได้เพราะคุณในภพชาติหนึ่งอดีตของคุณเคยเกิดเป็นจระเข้เคยเป็นสาวกของเจ้าพ่อปุนเถ่ากง ท่านจึงมีอภิสิทธิ์แบบ 100% ในการดลบันดาลคลี่คลายและช่วยเหลือให้ความทุกข์ที่ลูกที่หลานรุ่นสู่รุ่นที่สาวกและบริวารของท่านมีเนี่ยแปรเปลี่ยนพลิกชีวิตแล้วก็สมปรารถนาได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในอดีตชาติจะเป็นจระเข้ทั้งหมดเลยที่กลับชาติมาเกิดอย่างภพนี้ภูมินี้ครับ
ข้างหน้านี้จะเป็นปรมพิธีทั้งหมด
ทั้ง
เป็นให้คนมากราบไหว้ก็คือองค์นี้องค์เจ้าพ่อปุงเถากงที่เราเห็น
องค์นี้เลยใช่ไหมคะที่ประวัติบอกว่าลอยน้ำมา
องค์นี้เลยนี่ของจริง นี่แหละองค์นี้แหละนี่แหละนี่แหละก็สมัยก่อนนี้ตรงนี้ไม่มีพูดมามันหลายร้อยปีกว่าก็เป็นการบอกเล่าของคนในพื้นที่มาพ่อแม่ของประธานที่นี่ก็คุยกันมานู่นนั่นนี่อันนี้ลอยน้ำมา
ครับ ครับ
ค่ะ
คนก็ไม่รู้ก็เอาไม้เนี่ย
ไม้เขี่ยทิ้ง
เขี่ยให้ลอยออกไปออกไปก็ไม่ออกก็ลอยกลับมากลับมาก็พลิกดูพอพลิกดูมาปุ๊บก็เป็นเจ้าพ่อปุงเถากงตรงนี้ก็เลยอัญเชิญขึ้นมาตั้งตรงนี้ตั้งทีแรกก็เป็นอาคารไม้เล็กๆตอนหลังชุมชนเริ่มใหญ่ขึ้นตรงที่เรายืนนี่จำลองมาจากต่างประเทศ
อืม
เป็นอาคารไม้
อืม
ค่ะ
ยุคแรกเลยเป็นอาคารไม้เป็นทรงแบบนี้เลยพอตอนหลังปุ๊บมีเจ้าสัวผู้มากบารมีเนี่ยมาไหว้เยอะขึ้น
อืม
ก็มีพวกเจไตเจ้าสัวธานินอะไรที่เรารู้ๆกันเนี่ยก็จะมีรายชื่ออยู่ตามเสาที่
ครับ
อืม
รวบรวมเงินกันมาซึ่งอาแปะก็เคยดูแลที่นี่อยู่
อืม
อาแปะลงสีก็จะนับเจ้าพ่ออาแปะก็จะเหมือนร่างทรงเป็นสิงแสก็จะนับถือนี่มาอยู่ที่นี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอรวมเงินกันได้ปุ๊บก็จำลองจากอาคารไม้เดิมกลายเป็นคอนกรีตที่เราเห็นนี่แหละ
เมื่อตัวอาจารย์โก้ ได้เข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อปุนเถ่ากงผมรู้สึกถึงพลังของเจ้าทุ่งเจ้าท่าส่วนตัวนะมันชี้ชัดไปแบบนั้นเจ้าพ่อปุนเถ่ากงก็เปรียบเสมือนกับเจ้าท่ายังริมน่านน้ำแห่งนี้ เพราะฉะนั้นจะโดดเด่นในเรื่องพลังการปกครองการคุมคนการบริหารงานการแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณต่างๆเพราะฉะนั้นมันเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่และผู้น้อยชนชั้นปกครองจนถึงเหล่ารากหญ้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาขอพรเรื่องความก้าวหน้าขององค์กรการต่อยอดของธุรกิจหรือปฏิสัมพันธ์การสร้างบรรยากาศที่ดีของการทำงานทุกประเภทผมมองว่าพลังงานที่เนี่ยตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งครับ
เอาล่ะค่ะพี่โก้ถ้าคนอยากจะเดินทางมาทำบุญที่ศาลเจ้าปุนเถากงแห่งนี้ สามารถมายังไงได้บ้างคะแล้วก็เวลาเปิดปิด
ของเรานี่ก็จะเปิด 7 โมงเช้าปิดประมาณ 5 โมงเย็น คือการมาเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยสามารถ search Google ได้
search Google Map ว่าวัดศาลเจ้าหรือศาลเจ้าพ่อบุญเถากงแต่ว่าต้องเป็นจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ใช่ครับ
มาตาม Google Map ได้เลยแล้วก็เปิดทุกวันทำการถูกไหมคะ
ถูกต้องไม่มีวันหยุดเลยนะครับของเราเปิดมาเนี่ยไม่มีวันหยุดไม่มี
7 โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้อิฟขอขอบคุณพี่โก้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ใน
ใช่ ครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องประวัติของศาลเจ้าแล้วก็ตำแหน่งการไหว้ที่สำคัญในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เรื่องที่จะขอพรได้ดีที่สุด ควรจะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับพี่โก้
การปกครองการบริหารงานอันนี้ค่อนข้างเด่นมากแต่ถ้าเกิดผู้มีจิตศรัทธาท่านอื่นอยากจะขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินผมก็ไม่ขัดต่อศรัทธานะคุณก็สามารถขอพรได้ตามที่คุณปรารถนาแต่เท่าที่ผมสื่อสารได้แบบนี้
เอาละค่ะจันโก้หลังจากที่เราไปศาลเจ้าพ่อปุงเถากงแล้วถ้ามาสถานที่แห่งนี้ต้องมาไหว้แปะลงสีและที่ไม่พลาดก็คือต้องเป็นศาลาณทีทองสิริตรงนี้เลยค่ะด้านนี้เลยอาจารย์โก้คะอย่างที่เคยได้ยินมาค่ะหลายๆคนที่มามูเนาะมาขอพรอะไรกันที่ศาลแห่งนี้ก็คือจะขอเรื่องการค้าขาย
ครับ ครับ
โชคลาภ แบบว่าปลดหนี้ปลดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงสุขภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์โก้คิดว่าขอเสริมอะไรอย่างเงี้ยมีเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ เบื้องต้นถูกต้องแล้วครับจากที่ตัวอีฟได้ให้ข้อมูลอาจารย์โก้กลับมาเนาะ
อา ค่ะ
เด่นจริงๆก็คือเด่นเรื่องโชคลาภเรื่องการทำธุรกิจ
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาทางการเงิน
ค่ะ
แล้วมีความตั้งใจอยู่เป็นทุนเดิม
อืม
ที่ตรงนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ถึงขีดสุดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวอาจารย์เนี่ยจับพลังงานมู
อืม ค่ะ
ได้เพิ่มเติมถ้าเกิดเป็นใครก็ตามแต่ที่ต้องการการเริ่มจากศูนย์เริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม ค่ะ
หรือการก่อร่างสร้างตัวการที่กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่
อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆถูกไหมคะ
ใช่ อันเนี้ยถูกต้องที่สุดเลยอีฟ
อาควรจะต้องมาไหว้แปะเพื่อขอพรให้สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มทำให้ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องครับ
ราบรื่นอา
ใช่
เอาละค่ะอาจารย์โก้เราก็เตรียมชุดของไหว้เซียนแปะแล้วก็อยู่ตรงบริเวณศาลนาทีทองสิริเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้แปะกันค่ะอาจารย์โก้เชิญค่ะ
ครับ เมื่อได้มีโอกาสเข้ามายังศาลานาทีแห่งนี้ผมรับรู้สึกถึงความอบอุ่นในชีวิตมันเป็นพลังแห่งการก่อเกิดมันคือพลังงานแห่งสุริยะ ฟังไม่ผิดนะมันคือเหมือนแบบเป็นพลังงานของดวงอาทิตย์ซึ่งดวงอาทิตย์อ่ะมันคือความยิ่งใหญ่มันคือการเป็นที่พึ่งมันคือการส่องแสงและพร้อมเกื้อหนุนให้กับสัตว์โลกหากคุณกำลังมีปัญหาติดค้างในเรื่องของการเงินหรือกำลังคิดฝันที่อยากจะริเริ่มธุรกิจใหม่เปิดโปรเจกต์ใหม่รวมไปถึงขอพรเกี่ยวกับโชคลาภผมคิดว่าที่ตรงนี้มันคือที่ที่โคตรใช่เลยอะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราบูชาเครื่องสักการะเซียนแปะแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาอยู่กับเฮียชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
เฮียชัยคะเฮียชัยมีหน้าที่ยังไงกับศาลานาทีทองสิริแห่งนี้คะ
ตัวผมเองนะครับเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทีมงานดูแลศาลอากงเซียนแปะนะครับอยู่ที่นี่นะครับคอยให้การต้อนรับและให้คำแนะนำกับ
อืม
ผู้มีจิตศรัทธาที่มาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะนะครับตามขั้นตอนต่างๆนะครับหลังจากที่ท่านเข้ามาแล้วเราก็ไปดูเรื่องของชุดไหว้ของไหว้
อืม อืม
ซึ่งการมาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะณสถานที่แห่งนี้จะมีชุดไหว้หรือไม่มีชุดไหว้ทุกท่านมีสิทธิ์เข้ามาไหว้ขอพรกันได้นะครับชุดไหว้ของไหว้เราก็แล้วแต่สะดวกนะครับจะจัดพร้อมทุกท่านในครอบครัวหรือแค่หนึ่งชุดต่อหนึ่งครอบครัว
อืม ค่ะ ก็ได
เราก็ไห้ว้ขอพรอากงเซียนแปะได้ที่นี่สบายๆนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับศรัทธาจากลูกศิษย์อากงเซียนแปะทุกๆท่านฉะนั้นที่นี่เราไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้วก็ไม่มีพุทธพาณิชย์ใดๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
ยันฟ้าประทานเนี่ยค่ะอากงใช้ศาสตร์อะไรในการแบบคิดยันนี้มาแล้วก็ยันนี้บูชาแล้วจะเด่นช่วยเรื่องอะไรคะ
พยัญของอากงเซียนแปะนะครับเกิดจากเส้นสัมผัสของท่านอากงเซียนแปะของท่านเนี่ยนะครับอาจารย์ของท่านจริงๆเลยคือองค์ทีกงทีกงนี่หมายถึงเทพแห่งสวรรค์หมายถึงองค์เง็กเซียง
อืม
ไม่ต้องเต้
ฮ่องเต้ถ้าเป็นของไทยเราก็ต้องเรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นองค์ที่สูงที่สุดองค์เคารพเป็นลูกศิษย์ขององค์ทีกงนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ถ้ามาที่ศาลานาที่แห่งนี้หรือว่าการที่จะมาเคารพอากงเซียนแปะค่ะสิ่งที่ต้องเรียกอากงแบบชื่อที่ถูกต้องอะค่ะสามารถเรียกยังไงได้บ้างคะ
อืม
โดยปกติแล้วตั้งแต่สมัยลูกหลานนะครับจะเรียกท่านว่าอากงคำว่าอากงหมายถึงคุณลุงปัจจุบันนี้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่อากงเซียนแปะท่านอายุ128ปี
อืม
อืม
นะครับคนจีนเราที่มาหาอากงเซียนแปะจะเรียกท่านว่าโง่กิมคย
โห
อากงเซียนแปะโง่กิมคยนะครับคำว่าฉายาของท่านคือลงสีมาจากธุรกิจตั้งแต่เด็ก
ที่ทำ อืม
จนสุดท้ายท่านทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องลงสีข้าว
ค่ะ
มาตลอดชั่วชีวิตของท่านลูกศิษย์ลูกหาก็เลยให้ฉายาท่านว่าอากงเซียนแปะลงสี
เซียนแปะ
ผมเจอกุญแจบางอย่างที่สามารถตอบและบอกกับทุกคนที่มีจิตศรัทธาด้วยนามอากงเซียนแปะได้เลยไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กับอากงหรือไม่แต่ถ้าเกิดพวกเขาเหล่านั้นมีการยึดถือคุณธรรมความเพียรและความกตัญญูอยู่เป็นนิจพลังของคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือขอแรงอุปถัมภ์จากอากงเซียนแปะได้เลยเพราะฉะนั้นพอยเนี้ยเป็นพอยที่สำคัญมาก
ขั้นตอนหลังจากที่เราได้รับพยัญตามจุดประสงค์ไปแล้วไปใส่กรอบ
ค่ะ
การติดตั้งพยัญของอากงเซียนแปะนะครับติดตั้งไว้ที่บ้านสำนักงานหรือออฟฟิศ
ค่ะ อืม
หลีกเลี่ยงจุดที่เป็นพลังลบงดเว้นห้องน้ำห้องครัวใต้ขื่อใต้คานอะไรที่มันเป็นจุดพลังลบควรที่จะเลี่ยงใช่อย่าไปตั้งอย่างเช่นคุณมีแอร์อยู่ตรงนี้อย่าไปตั้งใต้แอร์
อย่าไปตั้ง ค่ะ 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 ไม่ดี
แอร์เปิดเปิดปิดปิดตลอดเวลานำพามาซึ่งพลังลบ
อืม ค่ะ
คำว่าไฟก็รู้อยู่นะไปที่ไหนมันก็เดือดร้อนใจร้อนแล้วก็ที่สำคัญคือมันร้อนรุ่มด้วยนะทำอะไรมันก็จะไม่สำเร็จ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับขั้นตอนแรกเลยคือการติดตั้งให้ดูฤกษ์ที่สำคัญง่ายๆคือ
ค่ะ
เลือกฤกษ์ที่เป็นข้างขึ้นให้เราดูฤกษ์ข้างขึ้นตามปฏิทินนะครับ
ปฏิทินจีนหรือปฏิทินไทยก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ดูจุด location ที่เราจะติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ควรทำช่วงเช้าพระอาทิตย์รับอรุณ
ค่ะ
นำแขวนติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็บอกกล่าวท่านหรือถ้าเราสะดวกก็จัดชุดหนึ่งชุดมีผลไม้ต่างๆหมากพลูน้ำชา
ชุดค่ะ อืม
ตั้งโต๊ะจุดไหว้อากงสะดวกจุดธูปก็จุดธูปถ้าไม่สะดวกก็ใช้มือเปล่าได้บอกกล่าวอากงวันนี้วันดีวันมงคล หนูขออัญเชิญอากงเซียนแปะอยู่ที่บ้านหนูนะร้านค้าหนูนะแล้วก็บอกกล่าวท่านไปค้าขายการค้าการขายการเงินการงานที่สำคัญสุขภาพครับ
ง่าย ใครที่เป็นสายมูได้ผ้ายันอากงไปแล้วทำตามที่เฮียชัยบอกได้เลยจะเป็นฤกษ์แบบที่ดีมากๆ
ศาลอากงเซียนแปะเปิดให้ไหว้ขอพร 7:30 น.ถึง 17 น.ของทุกวันมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญนะครับยินดีต้อนรับลูกหลานอากงทุกท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับอันดับ 3 ผมคิดว่าเป็นความปลอดภัยในชีวิตการแคล้วคลาดสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในการเดินทางขอให้เป็นไปโดยสวัสดิภาพ อันดับ 2 ผมมองว่าเป็นโชคลาภมันจะค่อนข้างมีนัยยะใกล้เคียงกับการเงิน แต่โชคลาภมันคือการได้อะไรมาแบบฟุกๆแบบลาภลอยแบบที่เราอาจจะไม่ได้ลงทุนลงแรงเยอะ แต่มันเหมือนกับฟ้าประทานพรเป็นเงินจากพระเจ้าเอามาให้เราและอันดับที่ 1 คือการเงินการเงินที่เป็นตัวเงินจริงๆแต่มันบวกไปด้วยความตั้งใจความเพียรความคิดที่จะจริงจังกับชีวิตความที่จะแน่วแน่กับทุกการเริ่มต้นเพื่อประกอบธุรกิจทุกอย่างหรือปัญหาทางการเงินที่คุณมีและคุณไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือหาทางออกได้เลยลองเปิดใจวางจิตเป็นกลางมาขอพรอาแปะลงสีดูผมคิดว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอน
เมื่อสักครู่นะคะเฮียชัยก็ให้ผ้ายันสำหรับผูกที่รถและอันนี้เป็นคำขอบคุณค่ะเฮียจากทางรายการก็คือรายการมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำหอมในรถยนต์ค่ะเฮีย
ครับ ครับ
กลิ่นที่หนูเลือกให้เฮียจะเป็นกลิ่นชื่อว่าอรุณสวัสดิ์เลยค่ะ
ครับผม
จะเป็นความหอมแบบเช้าวันใหม่ค่ะเฮียจะเป็นกลิ่นที่อิฟคิดว่าเหมาะกับเฮียมากๆจะเป็นหอมแบบไม่หนักเกินไปอยู่ในรถก็คือไม่เวียนหัวค่ะเฮียจะรู้สึกแบบสดชื่นเฟรชตลอดเวลา
โอเคขอบคุณมากๆครับโชคดีนะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ตามสโลแกนค่ะได้เที่ยวด้วยได้มูด้วย
ครับ
แล้วสถานที่ตรงนี้ก็มีตลาดแล้วก็มีของกินแบบขึ้นชื่อเยอะมากเลยค่ะนี่
อืม อื ม ครับ
ลูกชิ้น
อ่า
พี่โก้
ครับ
หนึ่งไฮไลท์ที่ต้องมากินเหมือนกันอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อปุงเถากงเลยอาจารย์โก้ลองชิมได้เลยค่ะชิมก่อนได้เลย
อืม
อีกหนึ่งไฮไลท์สถานที่ตลาดตรงนี้ที่มาแล้วจะต้องไม่พลาดก็คือกุ้ยช่ายชอบกินไหมคะ
อืม อ๋อแต่ว่านี่คือกุ้ยช่ายเจ้าดัง
เจ้าดังแต่วันนี้จะเหลือเท่านี้แล้ว
อ่า
กล่องละ30 บาทถูกไหมคะแม่
30 บาท ครับ
ชื่อว่ากุ้ยช่ายต้นโพ
ต้นโพ
แม่ขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณถ้าอยู่ข้างล่างนับด้วยข้างล่างนะ
อ
30 ปีแล้วนะทุกคนถ้ามาที่นี่ก็ต้องกินนะกุ้ยช่ายต้นโพ
ืม
ค่ะ EP นี้นะคะได้มาแบบมามูทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องค่ะอาจารย์โก้นี่ของเต็มมือเลยใครที่อยากจะมาตามรอยก็คือมาขอพรที่ศาลนาทีทองสิริกับอากงเซียนแปะลงสีกับศาลด้านในริมน้ำก็คือศาลเจ้าพ่อ
ครับ ศาลเจ้าพ่อปุนเถากง
ใช่รวมถึงอาจารย์โก้บอกทริคไปแล้วว่าการที่จะมาไหว้ขอพรณวัดศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะต้องเริ่มที่การไหว้
พระประธานก่อนพระเจ้าสัวปากแดง
ด้านในโบสถ์ ถูกต้องค่ะแล้วค่อยไปตามศาลต่างๆสำหรับใครอยากจะติดตามอาจารย์โก้สามารถติดตามได้ช่องทางไหนคะ
ครับติดตามได้ในทุกช่องทางแพลตฟอร์มที่มีนะครับ Facebook Fanpage ใช้ชื่อว่าโก้สุปกรณ์ TikTok Instagram ใช้ชื่อว่า MasterGo_ โหราครับ
ค่ะส่วนสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการดีๆของเรานะคะก็เข้าไปใน YouTube เลยค่ะแล้วก็ search ช่องคำว่าสุดเกล้านะคะจะมีรายการของเราอยู่ในนั้นเหมือนกันก็คือรายการเที่ยวได้สายมูค่ะสำหรับ EP นี้นะคะได้เที่ยวด้วยได้มูด้วยอย่าง EP นี้เลยก็คืออิ่มท้องอิ่มบุญค่ะก่อนจากกันไปใน EP นี้ค่ะอาจารย์โก้มีคาถามาฝากแฟนๆไหมคะ
ครับ ยินดีครับคาถาอันเป็นมิ่งมงคลนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เทียนกัวซื่องกโง่ลี่ฟ้าประทานพรเปิดโชคเปิดลาภรับทรัพย์บารมีครับ
สำหรับวันนี้นะคะ EP นี้อีฟกับอาจารย์โก้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ